Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.สาม การงานอาชีพ
กระบวนการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และส่วนรวม
เป็นกิจวัตรประจำวันที่ทุกคนควรจะทำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อฝึกการพึ่งพาตนเอง ฝึกการมีระเบียบวินัยในการดำเนินชีวิต ช่วยแบ่งเบาภาระของสมาชิกในครอบครัว และบุคคลที่อยู่ร่วมกันในสังคมนะครับ ซึ่งการทำงานเหล่านี้ให้ได้ผลงานที่ดี ประหยัดเวลาและแรงงาน นักเรียนควรทำตามกระบวนการต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง วางแผนการทำงาน สอง ปฏิบัติตามแผนที่วางไว้ และ สาม ประเมินผลการทำงานนะครับ